ข้อดีของการเตรียมพร้อมห้องก่อนเข้านะคะ 1 ก็คือ ลูกค้าสามารถเช็คความพร้อมของนายหน้าที่ดูแลได้ว่านายหน้ามีความพร้อมมากน้อยแค่ไหนที่จะดูแล ทรัพย์ ต่อให้ห้องคุณน่ะ อยู่ใน location ที่ดีแค่ไหน ดูดีดูแพงแค่ไหน แต่ถ้าคุณขาดคุณสมบัติข้อนี้ ลูกค้าก็ปฏิเสธได้ง่ายๆเหมือนกันค่ะ เพราะว่าอย่าลืมว่าห้องทุกวันนี้ มีเยอะ อพาร์ตเมนต์ก็เยอะ คอนโดก็เยอะ ดังนั้นตัวเลือกลูกค้ามีเยอะเช่นกันค่ะ บริการที่ดีคือสิ่งที่จะดึงดูดลูกค้าได้ ดังนั้นห้องที่ดูมีชีวิตชีวาก็คือ เข้ามาแล้วก็คือความรู้สึก คือสิ่งแรกที่ลูกค้าจะตัดสินใจว่าจะอยู่ต่อไม่ต่อ ถ้าเราเปิดทุกสิ่งทุกอย่างไว้ มันก็จะดูมีชีวิตเหมือนห้องมีคนอยู่จริงๆ มันก็จะได้ฟีลได้อารมณ์ แต่ถ้าเข้ามาห้องก็คือไม่ได้เปิดอะไรเลย ไฟก็ปิด แอร์ก็ปิด รอมาเปิดเอาตอนลูกค้าเข้ามาพร้อมกันอย่างเงี้ย คือ มันจะดูไม่เป็นมืออาชีพแล้วก็ดูไม่เหมาะสมด้วยอะค่ะ